สนับสนุนข่าวกีฬาโดย โรงสีธัญบูรณ์สถาพร กำแพงเพชรไพโรธโฮมโปร และท่าขุนรามคอนกรีต ห้างชุมอิเล็กทริกมอลล์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวกีฬาทาง vsport กำแพงเพชร .com กับดิฉันเสาวลักษณ์คุ้มคงศักดิ์ค่ะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในจังหวัดกำแพงเพชรที่มีจำนวนยอดผู้ป่วยสะสมกันเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะทำให้จังหวัดกำแพงเพชรต้องงดการจัดกิจกรรมการรวมกลุ่มต่างๆที่มีคนจำนวนมากเพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะแต่วันนี้นะคะทีมข่าวของเราก็ยังมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 รวมไปถึงเรื่องของการรับบริจาคมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะติดตามกันที่ข่าวแรกกันก่อนค่ะกำแพงเพชรปล่อยขบวนคาราวานรถโมบายจำหน่ายสินค้าโครงการรถโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันที่ 30 กรกฎาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกาที่บริเวณด้านหน้าลานที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรนางสาวสุภตาคล้ายทิมรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานปล่อยขบวนคาราวานรถโมบายจำหน่ายสินค้าโครงการรถโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดกำแพงเพชรโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมนายปรมัตถ์พงษ์ผลเยี่ยมพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่าในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการประชาสัมพันธ์การจำหน่ายสินค้าโครงการรถโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดกำแพงเพชรให้ประชาชนทราบอย่างทั่วถึงมีรถโมบายเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 คันโดยนำสินค้าราคาประหยัดที่จำเป็นต่อการครองชีพไปจำหน่ายให้ประชาชนในราคาต่ำกว่าท้องตลาดทั่วไปเช่นข้าวสารไข่ไก่น้ำมันพืชน้ำตาลทรายและอื่นๆจำนวนกว่า 70 รายการโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรมีกำหนดแผนการดำเนินงานการจำหน่ายสินค้าตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 26 สิงหาคม 2564 เป็นระยะเวลา 30 วัน ซึ่งจะทยอยออกให้บริการพี่น้องประชาชนทั้ง 11 อำเภอในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ต่างๆเนี่ยก็สามารถงานเปิดพิธีของเรา
กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและช่วยพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรกันด้วยนะคะต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะหน่วยงานภาครัฐเอกชนร่วมกันบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อร่วมสนับสนุนการดำเนินงานในส่วนของโรงพยาบาลสนามและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ค่ะ วันที่ 30 กรกฎาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกาที่ศูนย์ประสานงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานการรับมอบสิ่งของบริจาคเพื่อสมทบทุนให้โรงพยาบาลสนามและใช้ประโยชน์ในห้วงของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีนางสาวสุภตาคล้ายทิมรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรปลัดจังหวัดกำแพงเพชรและคณะกรรมการโรคติดต่อพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับมอบสิ่งของบริจาคในครั้งนี้ซึ่งวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกำแพงเพชรนำโดยนายบุญปลูกบุญอาจผอ.วิทยาลัยเกษตรนำแอลกอฮอล์จำนวน 50 แกลลอน 250 ลิตรในโครงการสร้างมูลค่าเพิ่มมันสำปะหลังโดยการนำมาผลิตเอทานอลด้วยความร่วมมือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยและวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกำแพงเพชรและรับมอบเงินบริจาคเพื่อสมทบทุนให้โรงพยาบาลสนามรักษาผู้ป่วยผู้ติดเชื้อจำนวน 34,196 บาท 5 สตางค์จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์สาขานครชุมโดยมีนายพิชัยพัชรวัฒน์ผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์สาขานครชุมเป็นตัวแทนส่งมอบเงินบริจาคดังกล่าวจากนั้นสมาคมแพทย์สตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์โดยแพทย์หญิงอังคณาอุปพงศ์รองผู้อำนวยการด้านบริการทุติยภูมิและตติยภูมิโรงพยาบาลกำแพงเพชรมอบอุปกรณ์ของเด็กเล่นเช่นตุ๊กตารถยนต์ของเล่นหนังสือนิทานเพื่อมอบให้กับเด็กที่ป่วยเป็นโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่รักษาตัวณโรงพยาบาลสนามจังหวัดและอำเภอโดยมีนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นผู้แทนรับมอบเพื่อนำไปส่งต่อให้กับโรงพยาบาลสนามต่อไปค่ะ ถือเป็นน้ำใจจากภาครัฐและเอกชนรวมไปถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะคะไปดูกันที่เรื่องแปลกๆกับข่าวนี้ค่ะชาวบ้านฮือพบปลาไหลเผือกลำตัวลักษณะคล้ายกับตัวเลขไม่รอช้าแห่จุดธูปขอโชคลาภในงวดนี้ค่ะ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ 67/1 หมู่ที่ 2 บ้านโนนสว่าง ตำบลวังบัว อำเภอคลองขุง จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นบ้านของนางสุวิมลศรีชมพูอายุ 56 ปี หรือป้าหมุน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ 2 วันสามีของตนเอง ไปดักปลาในคลองน้ำในพื้นที่ไร่นาของตนเอง โดยได้ใช้ลันในการดักปลา อุปกรณ์ดักปลาที่ทำมาจากท่อ PVC ซึ่งปรากฏว่าได้ปลาไหลมาทั้งหมด 3 ตัว ซึ่ง 1 ใน 3 ตัว เป็นปลาไหลเผือก มีสีสันลวดลายเป็นสีทองคล้ายกับตัวเลข จึงได้นำมาเลี้ยงใส่กระมังเอาไว้ เมื่อชาวบ้านทราบข่าวต่างพากันเดินทางมาดูกันจำนวนมาก โดยปลาไหลเผือกตัวดังกล่าวมีความยาวประมาณ 60 เซนติเมตร ซึ่งก็เชื่อกันว่าน่าจะมีความพิเศษกว่าปลาไหลตัวอื่นๆ โดยเจ้าปลาไหลเผือกตัวดังกล่าวเมื่อเห็นผู้คนก็แหวกว่ายเล่นน้ำไปมาในกระมัง เหมือนจะส่งสัญญาณดีใจที่มีคนมามุงดู ซึ่งเจ้าของบ้านไม่เคยพบเห็นมาก่อน ตั้งแต่หาปลาในคลองน้ำ โดยชาวบ้านได้มาขอลูบจับก็เชื่องไม่กลัวคน นางสุวิมลศรีชมพูอายุ 56 ปีหรือป้าหมุนเจ้าของปลาไหลเผือกตัวดังกล่าวเล่าว่า คนอื่นมาขอจับก็กระโดดออกจากกระมัง ตนเองจึงได้ตั้งจิตอธิษฐาน หากจะมาให้โชคและอยู่ด้วยก็ขอให้จับง่ายไม่ดิ้นซึ่งก็เป็นผลตามที่ตนเองอธิษฐานไว้ ซึ่งปลาไหลเผือกตัวดังกล่าว สามีของตนได้ใช้ลันดักปลาได้มา 3 ตัว ซึ่งมีปลาไหลเผือกปนอยู่ในนั้น ยอมรับว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเห็นตัวจริงๆ แต่เห็นที่ออกข่าวในทีวีอยู่ก็บ่อยครั้ง จึงเชื่อว่าจะได้โชคลาภจากปลาไหลเผือกตัวดังกล่าว หลังจากนั้นชาวบ้านที่มามุงดูปลาไหลเผือกก็ได้นำดอกไม้ธูปเทียน และธูปเสี่ยงทายมาจุดขอโชคลาภเพื่อนำตัวเลขจากธูปเสี่ยงทายไปเสี่ยงโชคกันในงวดนี้ โดยได้เป็นเลข 548 โดยชาวบ้านเชื่อว่าจะได้โชคในงวดนี้อย่างแน่นอนค่ะ เรื่องแบบนี้ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ติดตามกันที่ข่าวนี้ค่ะ กำนันตำบลท่าขุนรามพร้อมด้วยฝ่ายปกครองท้องถิ่นและท้องที่รวบรวมเงินและสิ่งของจากพี่น้องประชาชน มอบให้กับครอบครัวผู้ประสบเหตุอัคคีภัยจำนวน 4 หลังค่ะ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 นายประจวบทองเสนกำนันตำบลท่าขุนรามอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับฝ่ายปกครองท้องถิ่น ท้องที่ หน่วยงานภาครัฐเอกชนลงพื้นที่มอบเงินและสิ่งของ ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย หลังจากเกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรทำให้เปลวไฟลุกลามเป็นบริเวณกว้าง และบ้านเรือนที่พักอาศัยได้รับความเสียหายจำนวน 4 หลัง เมื่อกลางดึกของคืนวันที่ 22 กรกฎาคม 2564จากนั้นหลังจากเกิดเหตุได้ไม่นานเจ้าของบ้านนายสมนึกอุดกันทาอายุ 67 ปี ก็เสียชีวิตลงเป็นเหตุให้ครอบครัวอุดกันทาต้องสูญเสียทั้งเสาหลักของครอบครัวและที่พักอาศัยในระยะเวลาแค่ชั่วข้ามคืน ซึ่งถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวอุดกันทาโดยในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือตามสภาพของบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายตามลำดับโดยในวันนี้นายประจวบทองเสนกำนันตำบลท่าขุนรามอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมด้วยฝ่ายปกครองผู้นำท้องถิ่นท้องที่ตำบลท่าขุนรามได้รวบรวมเงินจากสิ่งของจากพี่น้องประชาชน เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนำมามอบให้กับครอบครัวของผู้ได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวเป็นเงินจำนวนกว่า 150,000 บาทสำหรับครอบครัวของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ในส่วนของที่พักอาศัยตอนนี้ต้องพักตามเต็นท์ที่เจ้าหน้าที่ได้จัดไว้ให้และบางส่วนก็ได้ไปขออาศัยอยู่กับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆเป็นการชั่วคราวค่ะ ถือเป็นธารน้ำใจของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะคะที่ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยทั้ง4หลังที่ตำบลท่าขุนรามค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะและต่อกันด้วยข่าวสังคมรอบบ้านค่ะ สนับสนุนข่าวสังคมโดย บริษัทสิงโตทองไร้จำกัด ผลิตภัณฑ์ข้าวสารบรรจุถุง คุณภาพสะอาด ได้มาตรฐาน การผลิตเป็นสากล ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ ด้วยอัตราการผลิต 2,000 ตันต่อวัน พร้อมบริการโลจิสติกส์ของไทย ด้วยคุณภาพมาตรฐานสากล ทั้งไทยและต่างประเทศ ภายใต้แบรนด์ ข้าวสิงโตทอง หอมนุ่มคุ้มราคา
Se liga nessa nova onda! Vem! Já cantei barabará, já cantei bereberê, já cantei o tchu-tchá-tchá, pra você fiz lelele. Mas tem uma nova onda que agora vai bombar. Depois do ice eu te pego e do tchá-tchá-tchá. Agora eu tô chegando, vem aqui, vou te mostrar. Nesse embalo gostoso é de manhã que eu vou parar. Te jogo na parede, te chamo de lagartixa. Ah, delícia, ah, delícia, a pegada é violenta, é meio sadomasoquista. Ah, delícia, quando eu danço na balada.
ไม่ต้องทำตัวเด่น แต่ก็ยากที่จะละสายตา กล้าเผชิญหน้าทุกความท้าทาย หนึ่งเดียวที่ผมเชื่อใจ คำว่าดีที่สุด หยุดเขาไม่ได้ Fortuner Legender และ Fortuner 2.4 ใหม่ สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ
เฉาก๊วยชะกังราว กลับเข้าสู่ข่าวสังคมรอบบ้านกันค่ะ เริ่มต้นกันที่จังหวัดกำแพงเพชรประชุมกรมการจังหวัดพร้อมมอบอุปกรณ์กีฬาใบประกาศเกียรติคุณรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมและรางวัลหมู่บ้านต้นแบบดีเด่นค่ะ วันที่ 29 กรกฎาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมซุ้มกอชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชรนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานการประชุมโดยมีนางสาวสุภตาคล้ายทิมรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนายบุญช่วยหอมยามเย็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรและหัวหน้าส่วนราชการร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ครั้งที่ 7/2564 ก่อนการประชุมได้มีการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ้านสุขสำราญตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรมอบรางวัลให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี 2563 จำนวน 4 รายพร้อมมอบประกาศเกียรติคุณหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่นปี 2564 จำนวน 4 รางวัลและศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกำแพงเพชรมอบเกียรติบัตรให้แก่เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมยาเสพติดรายสำคัญจำนวน 7 รายในโอกาสนี้มีการแนะนำข้าราชการที่ได้รับการแต่งตั้งโยกย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่จำนวน 2 ท่านคือ นายพรชัยน้อยสวรรค์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกำแพงเพชรและนางสาวนพรัตน์สัตรัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรในการประชุมได้พิจารณาระเบียบวาระสำคัญได้แก่สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การดำเนินโครงการและเบิกจ่ายงบประมาณตามพรบรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 และภาวะเศรษฐกิจของจังหวัดกำแพงเพชรด้วยค่ะ มีการจัดการประชุมเป็นประจำทุกเดือนนะคะสำหรับการประชุมกรมการจังหวัดค่ะต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ 700 ปีหลากหลายเรื่องราวลึกลับที่ผู้ศรัทธาสัมผัสต่างเชื่อกันในความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นายสันติอภัยราชอายุ 73 ปี ปราชญ์ท้องถิ่นกำแพงเพชรผู้ทรงคุณวุฒิด้านวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่าจังหวัดกำแพงเพชรนับเป็นเมืองเก่าทางประวัติศาสตร์และเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยธรวดีเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณหลายเมืองเช่นเมืองชากังราว นครชุม ไตตึง เทพนคร และเมืองคนที อาจารย์สันติอภัยราชกล่าวว่าการมาไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองของจังหวัดกำแพงเพชรจะพิเศษกว่าที่อื่นๆ โดยที่อื่นจะมีแต่เสาหลักเมือง แต่ที่นี่นั้นจะมีรูปปั้นพระพักตร์ใบหน้าอ้วนเหมือนคนยิ้มให้เห็น เป็นสิ่งที่เก่าแก่มานานหลายร้อยปีสำหรับศาลหลักเมืองหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดต่างๆ สมัยก่อนนั้น เมื่อจะเริ่มสร้างจะต้องใช้คนที่ชื่ออิน จัน มั่น คงจำนวน 4 คนทำพิธีบูชายัญผลักคนทั้ง 4 คนลงไปในหลุม แล้วปล่อยเสาลงมาทับให้เสียชีวิตพร้อมกับกลบดินลงหลุม เป็นการฝังอาถรรพ์ให้คนทั้ง 4 คน เป็นผีเฝ้ารักษาเมือง ส่วนอีกตำนานเล่าว่าให้นำดินจากทั้ง 4 ทิศมาปั้นเท่ากับผลมะตูม สมมุติเป็นธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ให้ถือคนละก้อนยืนอยู่ที่ปากหลุมคนละทิศ เมื่อพราหมณ์ทำพิธีเสร็จกล่าวคาถาจบ แต่ละคนจะต้องโยนก้อนดินลงไปในหลุม ฝังแผ่นศิลายันและเสาหลักเมืองลงไป เพื่ออัญเชิญเทวดาเข้าประจำรักษาเมือง โดยที่ไม่มีใครเสียชีวิต ซึ่งบริเวณหลังวัดพระแก้วภายในศาลหลักเมืองกำแพงเพชรจะเป็นลานการแสดงแสงสีเสียงในงานประจำปีนพพาเล่นเพลงเมืองกำแพงเพชรทุกปี เมื่อประมาณปี 2528 ได้มีเด็กสาวซึ่งเป็นนางรำที่จะมาแสดงบริเวณหน้าวัดพระแก้ว ได้ใช้เวลาช่วงที่รอการแสดงไปนั่งเล่นที่เถาวัลย์ตามต้นไม้ จากนั้นได้โหนเถาวัลย์เป็นชิงช้า แล้วใช้ส่วนเท้านั้นชี้ขึ้นมาทางศาลเจ้าพ่อหลักเมือง แต่ไม่รู้ว่าได้พูดอะไรหรือไม่สักพักก็ล่วงหล่นลงมากองที่พื้นดิน และไม่รู้สึกตัว พี่เลี้ยงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร ในเวลาต่อมารักษาตัวอยู่ 2 วันไม่รู้สึกตัว จึงส่งต่อไปรักษาโรงพยาบาลพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก รวมแล้ว 5 วันก็ยังไม่รู้สึกตัว ในคืนนั้นผู้เป็นพ่อของเด็กสาวได้ฝันว่ามีชายรูปร่างหน้าตาอ้วนใหญ่มาบอกว่าให้มาขอโทษกูด้วยมันลบหลู่ซึ่งในความฝันก็ต้องตอบไปว่าเด็กนั้นยังไม่รู้สึกตัวชายร่างอ้วนท้วมใหญ่จึงบอกต่อไปว่าไปบอกไอ้คนที่พาไปมาขอขมาจึงได้โทรศัพท์ไปหาอาจารย์สันติอภัยราชโดยเป็นผู้ควบคุมการแสดงของเด็กๆชุดดังกล่าวโดยในช่วงเวลานั้นประมาณ 19 นาฬิกาอาจารย์สันติจึงได้เดินทางไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วไปจุดธูปบอกกล่าวเจ้าพ่อหลักเมืองว่าเด็กคนนั้นไม่รู้ภาษาไม่มีความตั้งใจที่จะลบหลู่โปรดให้อภัยด้วยจากนั้นไม่นานธูปยังไม่ทันหมดดอกพ่อของเด็กได้โทรศัพท์มาบอกว่าเด็กได้ฟื้นแล้วและกำลังนั่งกินข้าวอยู่ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเท่าที่เคยเจอมาตามความเชื่อสำหรับพระพักตร์ของเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชรจะไม่นิยมให้ปิดทองที่ตาเมื่อท่านได้มองเห็นความยากลำบากของประชาชนจะไม่ให้ปิดทองที่หูด้วยเพื่อจะได้ยินเสียงคำเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากประชาชนทั้งนี้หน้าพระพักตร์จะเหมือนหน้าของผู้ที่มีรูปร่างอ้วนท้วมใหญ่และมีฟันหน้ายิ้มอย่างใจดีขณะที่หลายคนขับรถผ่านศาลหลักเมืองกำแพงเพชรจะนิยมบีบแตรรถยนต์เพื่อทำความเคารพส่วนใครที่ได้มากราบไหว้ขอให้ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆทั้งเรื่องขอลูกขอให้หลุดพ้นจากคดีติดคุกบางรายมาขอให้เจ้าพ่อหลักเมืองช่วยในเรื่องคดีความต่างๆเมื่อสำเร็จตามที่หวังก็ได้นำหัวหมูดอกไม้ธูปเทียนช้างม้านางรำมาถวายแก้บนกันอย่างต่อเนื่องนับว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนกำแพงเพชรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมานานกว่า 700 ปีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกำแพงเพชรนั่นก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะไปดูกันที่ข่าวนี้ค่ะจักรยานแหกโค้งลื่นไถลบนถนนยาวกว่า 20 เมตรคนขับได้รับบาดเจ็บอาสาสมัครกู้ภัยเขาภาพกำแพงเพชรเข้าปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรค่ะ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 เวลา 17:45 น.หน่วยกู้ภัยเขาพับกำแพงเพชรได้รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์แหกโค้งได้รับความเสียหายและมีชายได้รับบาดเจ็บจึงลงพื้นที่เข้าทำการช่วยเหลือที่บ้านสันติสุขบ้านหัวฝายหมู่ที่ 7 ตำบลท่าขุรามโดยในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟีโน่สีแดงดำหมายเลขทะเบียน 1 กไก่ ดชดา 471 กำแพงเพชรทราบชื่อผู้ขับขี่คือนายประสงค์โภคทรัพย์อายุ 61 ปีอยู่บ้านเลขที่ 75/3 หมู่ที่ 1 ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนอนอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์โดยมีแผลที่ศีรษะและตามร่างกายโดยหน่วยกู้ภัยเขาพับกำแพงเพชรเข้าปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรจากเหตุการณ์ดังกล่าวชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวเล่าว่าได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์บิดมาด้วยความเร็วที่ค่อนข้างที่จะแรงมากแล้วก็ได้ยินเสียงขูดกับถนนจึงรีบวิ่งออกมาดูก็เห็นว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเสียหลักพุ่งถลายกับพื้นถนนมาเป็นระยะทางกว่า 10 เมตรส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ จะขับขี่รถยังไงก็ต้องเน้นในเรื่องของความไม่ประมาทแล้วก็ไม่ขับรถเร็วกันด้วยนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะคือข่าวสังคมรอบบ้านที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้าค่ะจะมีข่าวอะไรให้น่าติดตามติดตามชมทาง www.vsportkamphaengphet.com ค่ะอีกหนึ่งช่องทางนะคะทาง YouTube vsport TV ค่ะและก่อนจากกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวดีๆจาก vsportkamphaengphet.com ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
จะไปสุดขอบฟ้า ด้วยพลังรวมใจ เคียงคู่ไปถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นร่วมฝ่าฟัน เติบโตไปพร้อมกันก้าวไปกับทุกคนจะไปสุดขอบฟ้า
35 ปี ปตท.สผ.พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน